สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวแปลกๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ Kupi Khop กาแฟคว่ำแก้วของอินโดนีเซีย ที่ต้องใช้หลอดดูดน้ำที่ซึมบนจาน มีเมนูท้องถิ่นแปลกๆมากมายนะครับ ที่ถูกเสิร์ฟในแบบที่ไม่เหมือนใคร แต่ก็คงไม่มีการเสิร์ฟกาแฟที่ไหนที่แปลกประหลาด เท่ากับเมนูกาแฟท้องถิ่นของอินโดนีเซีย เมนูนี้แน่นอนครับ Kupi Khop เป็นกาแฟชนิดพิเศษที่ถูกเสิร์ฟแบบคว่ำแก้ว แล้วให้คุณจิบกาแฟด้วยหลอดผ่านน้ำที่ไหลนองอยู่บนจาน และนั่นนะครับจึงเป็นเหตุผลที่มันถูกเรียกว่าเป็นกาแฟกลับหัวอินโดนีเซีย วิธีการเสิร์ฟกาแฟแบบเฉพาะตัวนี้นะครับ เป็นที่นิยมอยู่บริเวณฝั่งตะวันตกของจังหวัดอาเจ ที่ตั้งอยู่ทางเหนือสุดของเกาะสุมาตรา แม้ว่าคุณจะไม่ใช่คอกาแฟตัวจริง แต่แน่นอนว่าด้วยการเสิร์ฟที่พิสดารนี้ จะทำให้คุณอยากลองมันสักครั้งในชีวิต อย่างน้อยๆ ก็ได้ถ่ายรูปไปโพสต์บนโซเชียลมีเดีย เพื่ออวดเพื่อนๆ ได้อีกด้วยล่ะครับ Kupi Khop นั้นนะครับ ประกอบไปด้วยกาแฟโรบัสต้าที่บดหยาบๆ ชงในแก้วใส แล้วคว่ำลงบนจานที่เอาไว้รองแก้ว จากนั้นนำหลอดไปเหน็บไว้ที่ขอบแก้ว เพื่อนำไปเสิร์ฟให้กับลูกค้า และเมื่อเมนูถูกเสิร์ฟบนโต๊ะ คุณเพียงแค่ใช้ความระมัดระวังในการดึงหลอดออกมา เพื่อไม่ให้กาแฟทะลักออกมาเยอะเกินไป จากนั้นนะครับ ก็ใช้หลอดดูดน้ำที่นองอยู่บนจาน คุณอาจคิดว่าการดื่มกาแฟในลักษณะนี้เป็นเพียงแค่การตลาดที่ดึงดูดผู้คนให้สนใจ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ Kupi Khop ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของทางจังหวัดอาเจ และมีประวัติศาสตร์ที่สามารถสืบย้อนไปได้หลายศตวรรษ การเสิร์ฟกาแฟด้วยการคว่ำแก้วนี้นะครับ อาจฟังดูไม่สมเหตุสมผล แต่ชาวประมงของจังหวัดอาเจ เป็นผู้ที่คิดค้นการเสิร์ฟที่ไม่ธรรมดานี้เป็นครั้งแรก เนื่องจากในอดีตการดื่มด่ำกับกาแฟในขณะทำการจับปลาไม่ใช่เรื่องง่าย คุณต้องตั้งแก้วเอาไว้เพื่อไปทำงานของคุณ และกว่าจะกลับมากาแฟก็เย็นชืดไปแล้ว แต่การคว่ำแก้วเอาไว้จะช่วยทำให้มันอุ่นได้นานขึ้น รวมถึงช่วยป้องกันเศษฝุ่น แมลง และสิ่งสกปรกอื่นๆ ที่จะมีโอกาสตกลงไปในแก้ว แต่หลังจากคว่ำแก้วล่ะ แน่นอนว่าการยกแก้วขึ้นมา อาจจะทำให้กาแฟหกเลอะเทอะ ดังนั้นนะครับ พวกเขาจึงเรียนรู้ที่จะใช้หลอดสอดเข้าไปใต้แก้ว โดยไม่ต้องยกแก้วขึ้นมาจากจานรอง และเมื่อใส่หลอดเข้าไปแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อมาก็คือ ค่อยๆเป่าเข้าไปข้างในหลอด เพื่อทำให้กาแฟไหลซึมออกมา จนเกิดเป็นแอ่งน้ำรอบๆแก้ว จากนั้นนะครับ ก็ใช้หลอดดูดกาแฟขึ้นมา ซึ่งคุณอาจจะต้องทำขั้นตอนดังกล่าวซ้ำหลายครั้ง กว่าจะดื่มกาแฟแก้วนี้จนหมด ซึ่งนี่นะครับ เป็นวัฒนธรรมของชาวอาเจ ที่สืบต่อกันมานานหลายศตวรรษ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Oddity Central หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ